สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวรถนะครับ ตัว Tenere T700 นะใช่
โอเค
ครับ ตัวนี้เป็นปี 2024 ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ใหม่ล่าสุดของ Tenere เลยครับ
ครับ เป็นตัวเนี้ยมันต่างจากตัวเก่าไหม อันนี้ต้องถามก่อนเพราะว่าพี่หนุ่ยเนี่ย เคยใช้ขี่ตัวเก่าเนาะเป็นตัวแรกที่นำเข้ามานะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็ข้อแตกต่างตัวเก่าตัวใหม่นะครับ โดย body รูปทรงกันแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ ความแตกต่างมันอยู่ที่ option ของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปิดนะครับ การปิด ABS นะครับ สามารถปิด ABS ได้ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง หรือเลือกปิดได้
อืม
สำหรับคนที่
ตัวเก่าปิดไม่ได้
ตัวเก่าก็ปิดได้ครับ แต่มันเลือกไม่ได้
อ๋อ
มันเลือกไม่ได้ ว่าจะปิดล้อหน้าหรือจะปิดล้อหลัง
อ๋อ
หรือจะปิดทั้งหมดนะครับ
ครับ
แต่ตัวเก่าคือปิดก็คือปิดเลย
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะครับ จอ
เป็น LED
เป็นจอสี
อืม
เขาเรียกจออะไร
จอสีอะไรครับ
จอสีนะครับจอสีก็สามารถที่จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนธีมเปลี่ยนความสวยงามของหน้าจอ และก็สามารถเชื่อมต่อมือถือ
เออเชื่อมถึงมือถือได้ด้วย
ได้ด้วย ใช่ครับ แล้วก็แสดง
คือถ้าเกิดสมมติ
สถานะ
ใครโทรมา
รู้เลย
ขึ้นมาว่าเราจะเลือกรับไหม
ใช่ ใช่ครับเลือกรับไหมนะครับสามารถรู้ได้เลยนะครับ
อ๋อ เออ
ก็ option ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
จอก็ดีขึ้นนะครับ
แล้วเรื่องระบบเบรกอะพี่
ระบบเบรกนะครับ จากที่เราเอามา ต้องบอกว่าเอาลองมา test ดู test
ครับ
ทริปนี้ทริปยาวๆเนาะตอนนี้วิ่งมาแล้ว 1,900 กิโลเมตรนะครับ ผมว่ากับระยะทางตั้งแต่เราออกเดินทางตั้งแต่โคราชไปเชียงใหม่ไปดอยอ่างขาง ตัดเข้าอำเภอฝาง ลงน่านเข้าบ่อเกลือเอาอยู่นะ
อืม
กับเบรกเดิมๆติดรถมานะครับ
ติดเดิมแต่ Brembo นะครับ
ครับผมทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับ ก็ผมว่าเอาอยู่ครับ แล้วก็อัตราตอบสนองคันเร่งนะครับ ขี่บนเขาหรือว่าขี่ทางดำใช้งานได้ดีครับ
อืม
ใช้งานได้ดี
อืมเครื่อง700
นะครับ ใช้เครื่อง700
แต่ไม่อืดนะ
ไม่อืดนะครับ ขี่สนุกเลย ขี่สนุกเลย torque จัดหนักนะครับ คันเร่งก็ control ง่ายนะครับ
อืม
ช่วงล่างที่ให้มาก็โช้คหลังนะครับ เป็น sub tank นะครับ สามารถปรับ rebound ได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
เวลาเข้าโค้งหนักๆนะครับ ทางดำนะครับ ใครบอกว่าล้ออย่างนี้ ทรงแบบนี้ เนี่ย เหมือนยาง motard เหมือนมอเตอร์คอร์สเลย แล้วคุณจะไปขี่ทางดำได้เหรอ อย่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองยังไม่ลอง ถ้ามีเวลามาลองได้ที่ Yamaha Rider Club โคราช รถคันนี้จอดอยู่ ผมลองมาแล้ว ผมเชื่อว่ามันเอาอยู่ แล้วคุณจะรู้สึกประหลาดใจแน่นอน
อ
หลายคนืบอกว่าล้อยางอย่างนี้ขี่ไม่ได้หรอก
ม
อย่าเชื่อ
ตัวนี้แก้จากโช้คย้วยแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ตัวนี้แตกต่างจากตัวปี 22 23 เรื่องปรับเซ็ตโช้คพวกวาล์วนะครับ วาล์วน้ำมันภายในของโช้คนะครับ ทั้งหน้าและหลังใหม่หมดนะครับ มองผิวเผินอาจจะเหมือนโช้คท่อนเดิม โช้คเดิม
อืม
เหมือนตัว 22 23 แต่ไม่ใช่
อืม
ข้างในไม่ใช่นะครับ วาล์วตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ วาล์วน้ำมันใหญ่ขึ้นนะครับ
อืมทำให้
ทำให้โช้คหนึบขึ้นเอาง่ายๆโช้คหนึบขึ้น โช้คไม่ย้วย ยุบแต่พอดี ไม่ยุบลึก
อ่า
ยุบพอดีการคืนใช่
แล้วก็สามารถตั้ง rebound upload ได้
ตอนนี้ผมยังขี่ตามค่า standard ที่โรงงานตั้งมา ผมยังไม่ได้ปรับเซตอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rebound หรือ preload
อืม
ผมยังไม่ได้ทำเลย ผมขี่เดิมๆ ที่แกะกล่องออกมาแล้วก็มาขี่รีวิวให้ทุกคนดูนะครับ
อืม
ผมว่ามันก็ ขี่ง่ายอ่ะ
ครับ
ขี่สบายมาก
อ่า
ไม่มีอะไรที่แบบคุณต้องมาคอยกังวลเฮ้ยโช้คผมทำไมดิ้น
ย้วยเวลาเข้าโค้ง
ไม่มี ย้อยใช่ ไม่มีครับ
อืมแก้ไข
นี่คือเดิม
แล้วเรื่องไฟหน้าพี่สว่างไหม
ๆโอ้โห ต้องบอกว่านี่ครับ LED projector นะครับ
อ่า
โคตรสว่าง
โอ้ โหสี่หลอด
โคตรสว่าง
ล่างสองหลอดบนสองหลอด
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าเมื่อไหร่คุณเปิดไฟสูงนะ โอ้โห เพื่อนร่วมทางเนี่ยต้องบอกว่าขอโทษนะครับ มองไม่เห็นนะ
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังเนาะ
ครับ
นะครับ เราไม่เปิดไฟสูงให้กับ
เออเบรกหลังอะพี่
เพื่อนร่วม
Brembo คู่เลยไหมครับ
โอ้โห เบรกหลังนี่ power slide นี่แบบโป๊นะฮะ
เออ โอ้ทั้งกระทุ้งทั้ง
ใช
เอ่ อ Brembo เลย
สุดยอด
ครับ ABS เปิดได้
ใช่ เปิดได้ปิดได้
อ่ะ ครับ
นะครับ
แล้วเรื่องโหมดอะพี่ปรับตรงไหน
โหมดไม่มีครับ โหมดไม่มี
ไม่มี
ไม่มีโหมดนะครับ
ก็จะตั้งดูอุณหภูมิอ๋อคือถ้าเกิดเมนู
ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะให้คุณเลือกดูว่าคุณจะดูอะไรเนาะ นี่ตอนนี้คือเราวิ่งมาแล้ว
อ่า
1,907 กิโลเมตรทริปนี้นะครับ
อ่า
ทริปนี้
ครับ
อันนี้ยังไม่จบทริปนะครับ เรายังต้องขี่รีวิวกันต่ออีกนะครับ
อืม คือว่าหมุนแล้วก็ปรับดู
เมื่อวานนี้เราวิ่ง 445 กิโลเมตร
ครับ
นะครับ จากอำเภอปัว
ครับ
มาพิโลกนะครับ
ครับ
อุณหภูมิอากาศ
อ่าอ่าคือกิโลเมตรรวม
มีหมด อันนี้ไม่รวมนะครับ 2,700 นะครับ
ครับ
เวลาเราจะเข้าไปดูค่าต่างๆ เรากดตรงช่องเมนู
อ๋อกดลงไปกดลงไปอ๋อจะขึ้น setting
มันจะมีเห็นไหมครับ setting อันนี้เวลาคนโทรมา
อ๋อ อ่ามีข้อความมีโทรศัพท์อ๋อ
เห็นไหมครับ ใช่ตรีม
เอออันนี้คืออะไรอ่ะพี่
เปลี่ยนหน้าจอ
อ๋อคือตั้งได้
นะครับ เดี๋ยวนะครับ
อ๋อตั้งรูปแบบ
ใช่ตั้งรูปแบบหน้าจอ
อืมมีสองรูปแบบให้เลือก
ใช่ครับ
ครับอ๋อ ต่อบลูทูธต่ออะไรได้
ABS เห็นไหมครับ ABS โหมด
อ๋อ
เดี๋ยวขอโทษ ออกแล้ว
อ๋อนี่คือปรับสีจอได้ด้วยตั้งเวลาเออเมนู
ใช่ครับใช่ครับ
setting ง่าย
นี่คือ ABS โหมด อันนี้ ABS on อยู่นะครับ
เออ เออ
ปิดเบรกหลัง ปิด ABS หลัง
ครับ
นะครับ
เออ
ABS off
ครับ
สำหรับขี่ออฟโรดนี่คือปิดหมดเลย
เออ นี่คือปิดหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
คุณเลือกได้ แต่ว่า ผมขี่มา ผมก็ยังขี่เดิมๆที่โรงงานเขาตั้งให้ไว้ให้
ครับ
ก็ ขี่สนุกดีนะ
อืมขี่สนุกลุยได้
ก็ โอ้โห ผมบอกเลยครับ หลายคนบอก
ไม่
Tenere 700ไปขี่ทางดำได้เหรอ มันเป็นรถ Enduro ไม่ใช่เหรอ ผมบอกเลยเมื่อวานผมซัดมา180เนี่ยนิ่งๆครับ
อืม
นิ่ง
ด้วยระบบโช้คที่มี sub tank
ๆใช่ด้วย
ที่แก้ไขการย้วยการอะไร
ใช่ ด้วยที่โช้คเขาดีอ่ะ
อืม ครับ
กับกำลังเครื่องยนต์เขาดี
อ๋อแล้วฝั่งนี้ก็ปกติมีไฟผ่ามาไฟซับคือเมนูจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
ใช่ ใช่
ด้วยการอ๋อนี่ถ้าเกิดจะเลือกก็กดอ๋อ ครับเออง่ายดีเนาะ ครับโอเค
ผมบอกเลยว่า Tenere 700มีดีหนึ่งเลยนะครับ เครื่องยนต์ ให้อัตราการเร่งตอบสนองเครื่องยนต์ที่แบบต่อเนื่องมาก
อืม
ไม่ต้องมารอรอบ ปลายปีนไต่ระดับความสูง ขึ้นเขาชันๆ คุณสามารถขึ้นเกียร์3เกียร์4ได้ คุณไม่ต้องมา change เกียร์เหลือ1เหลือ2ไม่ต้อง
อ่า
นี่คือข้อดีของเขา
เปิดมาเปิด
เปิดมา control คันเร่งมาเปิดมาปุ๊บรถพร้อมที่จะเดินทางปุ๊บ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 ไต่ระดับ
อ่า
ได้สบายมาก แล้วก็โค้งที่เป็นแบบยูเทิร์นหักศอกขึ้นสูงนะครับ เส้นทางบ่อเกลืออย่างเงี้ย ขี่ได้สบายมาก
อืม
เข้าโค้งได้เนียนมาก
ถ้าเกิดใครอยากจะระทึกหน่อยก็ ลุยทางฝุ่นเลย
ใช่ และอีกอย่างหนึ่ง มีดีตรงที่โช้คอัพ สุดยอด
อืม
สุดยอดคำว่าสุดยอดของเขาคือ ขี่ความเร็วสูงมันไม่ย้วย
อืมมันมี sub tank เข้ามาช่วย
นะครับ มันไม่ย้วย เวลามันเข้าโค้งหนักๆ มันไม่โยน
อืม
มันไม่ดิ้นออกนะครับหลายคนคงจะเข้าใจเวลา
ครับ
เติมคันเร่งหนักๆเข้าโค้งวึบ หลายคนเวลาเข้าโค้งหนักๆก่อนจะออกโค้งมันจะย้วย
อ่า
มันจะดิ้นออก
อ่า
Tenere 700ไม่มีอาการนี้แน่นอน
ครับ
นี่คือ Tenere 700นะครับ
อ๋อแล้วนี่ ตัว USB เปลี่ยนแล้วใช่ไหมพี่
ตัว USB เนี่ยไม่ต้องไปหาไอ้ตัวอะแดปเตอร์มาเสียบแล้วนะครับ
อ่า
คุณมี USB
ครับ
ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรได้เลยเสียบปั๊บนี
เออกันน้ำไหม่พี่
เมื่อวานฝนตกก็ไม่เห็นเป็นไรนะ
อ๋อยังใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติ
เออ
ครับ เมื่อวานฝนตกมาก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
แล้วใครอยากขี่สนุกมันยังสามารถทำอย่างนี้ได้ มันสามารถติดตั้ง Quick Shifter ได้
อ๋อ
เพียงแต่มาจากโรงงานเรายังไม่มี Quick Shifter ให้คุณนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการติดตั้ง Quick Shifter นะครับมัน
มีตรงรุ่นเลย
มีตรงรุ่นเลย
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปแปลง คุณสามารถซื้อกับศูนย์แล้วมาให้เขาติดตั้งให้ได้เลย
อ๋
Quick Shifter Up นะครับ
อ เข้าศูนย์
up ใช่ใช่คุณสั่งซื้อได้เลย
ครับ
นะฮะ
ถ้าเกิดเป็น Quick Shifter ที่แต่งอ่ะมันจะไม่ค่อยเสถียร
ใช่ แต่ถ้าตรงรุ่นมันก็จะ smooth กว่า เวลาเติมคันเร่ง
ครับ
เวลาขึ้นจากเกียร์2ไป3ไป4 ไป5ไป6เราไม่ต้องมาคอยกำคลัตช์
อืม ECU ทำงานเนียนเลย
ใช่เราเตะเข้าเกียร์ได้เลยตื้อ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 ได้เลยนะครับ
อ๋อ ช่วยผ่อนแรงไปเยอะ ครับ
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยน้ำมันเต็มถัง หลายคนถามว่าขนาด
กินน้ำ
15 ลิตรอ่ะ15 ลิตร
ครับ
จะวิ่งได้กี่กิโล เมื่อวานน้ำมันเต็มถัง เราวิ่งเอาแบบยังไม่กระพริบนะ240 โล
240โลยังไม่กระพริบ
ยังไม่กระพริบนะ
แสดงว่าประหยัด ด้วยความเร็วที่เราวิ่ง104 105
ด้วยความเร็วที่เราหนึ่งขึ้นเขา
อืม
ทางตรง
อืม
นะครับ เราเติมน้ำมัน จากอำเภอปัว วิ่งเส้นทางปัวไปเนินจุดชมวิว 1715
อืม
ไปบ่อเกลือโบราณ ไปถนนหมายเลข 3 ไปวัดภูมินทร์
อืม
และไปพระธาตุแช่แห้ง เรามาเติมอีกทีที่อำเภอร้องกวาง
อืม
จังหวัดแพร่
ครับ
240 โล
ไม่กระพริบ
ความเร็ว หลายคนถามว่าใช่สิคุณวิ่งช้า
บน
เปล่า
บนเขานะ
เปล่านะครับ ผมอยากให้ทุกคนมาขี่รถกับผมแล้วเราจะรู้ว่าเราขี่สนุก
ครับผมว่าเครื่องตัว700ตัวเนี่ยมันเครื่องตัวเดียวกันกับบล็อก
นะครับ
MT-07 น้ำมันมันไม่ค่อยกินครับ
มัน safe ครับประหยัดดีประหยัดดีหลายคนใช่ครับสองสูบหลายคนบอกว่าโอ้ยทำไมต้องเป็นเครื่องสองสูบทำไมไม่เอาเครื่องสี่สูบ
มัน save ประสิทธิ์สองสูบ สองสูบ
ข้อดีเนาะเราต้องพูดว่าข้อดีของสองสูบเนี่ย torque แรงบิด เวลาเติมคันเร่ง เวลาเราต้องการที่จะเร่งแซงนะครับ
อืม
มันให้อัตราการเร่งที่เร็วกว่า
อ
ตอืบสนองได้เร็วกว่าครับ
ม
นี่คือข้อดี
ครับ
ข้อดีอีกอย่างหนึ่ง save เรื่องน้ำมัน
อืม
ไม่สิ้นเปลือง
ครับ
และก็ค่าใช้จ่ายเวลา service ทำไมครับค่าใช้จ่าย service หนึ่งแหละ
สองสูบ
สองสูบก็มีสองหัวเทียน เอาง่ายๆเวลาคุณจะ
อ่า
service เปลี่ยนหัวเทียนคุณเปลี่ยนแค่สองหัว
ครับ
ง่ายไหม กับเครื่องยนต์สี่สูบ
เออ
คุณบอกว่ามันแรงกว่าเร็วกว่า ผมไม่รู้ตีนปลายผมอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ต้น
เออใครจะใช้ชีวิตกับ top speed เนาะ
ใช่ แต่ต้นนะครับ0ถึง190เนี่ย รับรองได้ 0 ถึง 190 คุณอาจจะไม่ทันผม
<laughs> ครับ
นะครับ นี่คือข้อดีของเครื่องยนต์ 2 สูบ
แต่จริงๆแล้วเราขับรถปกติด้วยการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่มีใครเขาใช้ชีวิตด้วยความเร็ว
cross pan ไม่หรอกครับ
top speed
อย่าไปขี่ให้มันจนเป็นรู้สึกว่าเครียด
เออ
เราขี่รถให้มันมีความสุข
ครับ
ช้าลงบ้าง
อ่า
มองวิวด้านข้างบ้าง
อ่า
คุณอย่าไปขี่ตะบี้ตะบัน
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
บางคนขี่บอก ผมจะไปเที่ยว
อ่า
เชียงใหม่ คุณไม่รู้เลยระหว่างทางเชียงใหม่มีอะไรอ่ะ
อ่า
คุณก็จะไปแต่จุดหมายจุดหมาย
คือตัวเนี้ย คือถ้าเกิดสาย touring อ่ะ ปี๊บตรงรุ่นมีหมด
ที่เป็นรุ่นมีครับ ของทุรเทค
อ่า
โลโบมีหมด มีหมด
คือขายในยุโรปดีมาก
ใช่
ตัวนี้นะครับ
ไม่จุกจิก ไม่เขาเรียกว่า
ไม่ยุ่งยากไม่มีปัญ
ไม่ยุ่งยากเรื่องพวกระบบไฟใช่ไหม
อ่า
ไม่ต้องมีเซ็นเซอร์เยอะ ลุยได้จริง
ครับ
ขี่สนุกประหยัด
ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วก็หนึบ นี่คือ Tenere 700 และที่สำคัญยังประกอบญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ
อืม ครับ
Made in Japan 100 ใช่
อ๋อ Make in J มาเป็นรถเลยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้เป็นกล่องส่งไหม
มา โอ้ยส่งได้หมด แต่คุณเอาไปประกอบเอง คุณไปยกกล่องออกถอดโครงเหล็กออก
เออ ทำเป็นคอนเทนต์ไป
ได้ผมส่งให้ได้หมด
ครับ
นะครับ คุณจะเอาไปเป็นกล่องหรือจะเอาไปเป็นคัน หรือเอาพร้อมลังไปได้หมด
เอออยู่ไหนก็ส่ง
อยู่ไหนก็ส่งในประเทศไทย
เออ
ส่งฟรี
ถ้าเกิดอยากขับมาขับโคราชได้
ถ้าอยากลองขี่มาลองขี่ที่โคราช
อ่าชอบ
ยามาฮ่าอะไรได้ขับโคราชมีรถให้คุณลอง
ครับ มีช่องทางติดต่อไหมพี่
ช่องทางติดต่อครับผมติดตามได้นะครับ ที่เพจ Yamaha Rider Club โคราช by 10 สีมานะครับ
อืม
เพจเราชื่อ Yamaha Rider Club โคราช by 10 สีมา by นะฮะ
อ่า
อย่าลืมเพจหลักเมื่อก่อน Yamaha Rider Club โคราชเราโดนแฮ็กไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
อีกช่องทางหนึ่งครับ ติดต่อเบอร์โทรผมได้เลยครับ หนุ่ยครับ
อ่า
Yamaha Rider Club โคราชหนุ่ย 0878713622 นะครับ
อ่า ครับ
หรือจะเป็น Facebook ก็ได้นะครับ ชื่อนามสกุลจริงพนมไพร
อืม
นะครับ
ครับ
คุณเข้าไปติดต่อได้นะครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ไลน์ให้
ยินดี ยินดีครับ ยินดีครับ
ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนไหนไม่ซื้อหรือว่าอยากจะปรึกษา ได้
ยินดี โทรมา
ครับ
ตอบ 24 ชั่วโมงครับ คุณมีปัญหาอยากได้ความรู้ อยากรู้ว่ารถผมเป็นอะไรเกี่ยวกับยามาฮ่าที่เป็นยามาฮ่าพวกบิ๊กไบค์เนาะ
เออ ครับ ครับ
เรายินดีให้คำปรึกษาทั้งหมดมีปัญหาเรื่องอะไร
ครับ
รถผมถึงเวลาเข้าศูนย์หรือยัง
อ่า
เราก็ยินดีนะครับ
ผมเห็นเมื่อวานเราไป train ลูกค้าด้วยเพราะว่าลูกค้าเป็นผู้หญิงขับรถไม่เก่ง train บอกเกลือจบคอร์สได้โดยไม่หลุดนี่ถือว่าสุดยอดมาก
ใช่
ครับเล่าให้ฟังเลยว่าโอ้โหทั้งนั่งสอนนั่ง train นั่งขับคือเป็นทุกอย่างครับมีอบรมมีอะไรพร้อมครับ
มีอบรมครับ เรามีทั้งอบรมการขับขี่ทุกๆปีเนาะ
ครับ
แล้วเราก็มีคอร์สพาลูกค้าเที่ยวนะครับ มีทริปพาลูกค้าเที่ยว มีคอร์สอบรมการขับขี่ มีคอร์สขับขี่ในสนาม
อ่า
การแข่งขันคนที่ชอบ racing ความเร็วสูงๆก็ไป
ครับ
ขับขี่ในสนาม เรามีให้พร้อม
เราไม่รู้ว่าค่ายอื่นเป็นยังไงแต่ค่ายเรายกรถไปให้ลูกค้าไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เอาง่ายๆ เราไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงแต่ตรงนี้เรายินดีบริการ
เออ ครับ
นะครับ
โอเค
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ บางทีสิ่งไหนที่พูดผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยนะครับ
อ่า
กลับมาถามรีวิวหลังไมค์ได้นะครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับ สวัสดีครับ